เฉียวชิงอี้ไม่เป็นไรแค่ถลอกนิดหน่อยเองนายสบายใจได้อยู่กับนั้นอวีเธอบอกนายกี่ครั้งแล้วห้ามสูบบุหรี่บ้านฉันอาวีไม่ชอบกลิ่นบุหรี่โอเคโอเคเขียวใจเมียจริงว่าแต่ทิวไนายรับเฉียวชิงอี้มาอยู่ข้างๆก็นึกว่านายจะเปลี่ยนใจซะแล้วไม่มีทางหรอกเฉียวชิงอี้ฉันก็แค่เอาไว้ข้างตัวแต่อาวีตั้งหางที่ฉันรักเนี่ย แต่คนที่แต่งงานกับนายจริงๆคือเฉียวชิงอี้จะทำยังไงเลยเฉียวชิงอี้เป็นแค่งเงาตำแหน่งภรรยาถือเป็นการชดใช้ให้เธอมีเพียงอวี่ที่ควรได้รับความรักจากฉันอย่างเปิดเผยนายช่วยปิดบังต่อไปเถอะนะคืนนั้นวีรู้เรื่องนี้เข้านายอา่อตายต่อหน้าเธอเธอก็ไม่มีวันหันกลับมาต้องไม่มีวันให้เธอรู้เด็ดขาดเซินอวีฮ่ฮง ความรักของนายก็คือการหลอกฉันให้ฉันเป็นเมียน้อยตลอดไปในเมื่อนายจะหลอกฉันทั้งชีวิตงั้นฉันจะทําให้นายรู้ว่าการไม่มีวันหันหลังกลับมาที่แท้จริงมันเป็นยังไงแต่งงานมาสามปีถึงได้รู้ว่าทะเบียนสมรสเป็นของปลอมฉันยังมีสถานะโสดอยู่เพื่อแก้แค้นการหลอกลวงของเซินอีเ๋เฮิงฉันตัดสินใจทําเรื่องเพิกถอนตัวตนและเปลี่ยนชื่อใหม่ซะคุณผู้หญิงคําขอเพิกถอนตัวตนและเปลี่ยนชื่อของคุณจะดําเนินการเสร็จภายในสองสัปดาห์ครับ ได้ค่ะสันอุยเฮิรอีกสองสัปดาห์ไม่ว่านายจะพลิกแผ่นดินหาก็ไม่มีวันเจอฉันอีกแล้วเอวีเอาวีเธอไปไหนทำไมเพิ่งกลับฉันตามหาเธอตั้งหลายชั่วโมงแทบพลิกเมืองหาแล้วแสดงออกว่ารักฉันขนาดนี้แต่กลับแต่งกับผู้หญิงอื่นแล้วหลอกฉันตั้งสามปี ฉันไปชอปปิ้งมาลืมบอกนายโทษทีนะขอโทษทำไมฉันไม่ได้โกรธเธอแค่เป็นห่วงแน่อาวีมานี่สองวันก่อนเธอเพิ่งบอกว่าอยากกินซี่โครงหมูปลีหวานกับปลากระพงนึ่งใช่ไหมฉันเตรียมไว้ให้แล้วนะลองชิมดูสิวุยเฮงนายเป็นประธานบริษัทพันล้านแต่มหาํำอาหารดูแลฉันเองเอาใจใส่ทุกอย่างฉันมีค่าพอให้รักเหรอแน่นอนอวี ถ้าไม่มีเธอฉันคงอยู่ไม่ได้แนะ่อีกอย่างชคชะตาของเราก็ถูกผูกไว้ตั้งแต่สิบปีก่อนนะนง้นนาย,นายมีแค่ฉันคนเดียวเหรอแน่นอนสิฉันสาบานอาวีเธอคือคนเดียวของฉันภรรยาคนเดียวและรักคนเดียวของฉันอาวี พอดีมีเรื่องที่บริษัทอาจต้องกลับไปก่อนงั้นเธอกินข้าวก่อนเดี๋ยวฉันมามเดี๋ยวกลับมานะนี่นะเลาที่บอกฉันเป็นคนเดียวของนายถ้าไม่ใช่เพราะวันนี้ทะเบียนสมรสเปียกกาแฟจนเละนายก็คงหลอกฉันแบบเลือดเย็น จนเป็นให่หน้าโง่ไปทั้งชีวิตกันพอดีแน่ประธานเสริญครับขออภัยจริงๆเรา,าดูแลคุณเฉียวไม่ดีพอถึงได้เกิดลื่นล้ลมในห้องน้ำเดี๋ยวทางเราจะหาคนมาดูแลเพิ่มจะได้ไม่เกิดเรื่องพลาแบบนี้อีกครับขอเตือนไว้ถ้ามีคราวหน้าอีกโรงพยาบาลน,นี้ถูกปิดแน่ครับเราจะระวังมากกว่านี้แค่เธอทะเลาะนิดเดียว ว่าทำให้คุณกังวลถึงขั้นจะถล่มโรงพยบาบาลแล้วเป็นไงยังเจ็บอยู่ไหมฉันผิดเองถูกรถชนก็แล้วยังอาบน้ำลื่นล้มอีกทำให้คุณไม่มีเวลาไปอยู่กับคุณหนานถ้าเกิดเธอคิดมากจะทำยังไงดีฉันนี่มันตัวซวยพูดบ้าอะไรช่วงนี้รักษาตัวให้ดีฉันจะอยู่เป็นเพื่อนนะแล้วคุณนานล่ะเดี๋ยวฉันเคลียเองเธอไม่ต้องห่วง ฉันแเเนน่เราเป็นสามีภรรยากันเราเป็นสามีภรรยากันฉันอยู่ข้างเธอถือเป็นเรื่องธรรมดานะสามีภรรยาฉันรักกันเหลือเกินต่อไปห้ามพูดเขาว่าเป็นตัวซวยอีกรูกป,ประคำนี้ฉันใส่มาตั้งเจ็ดปีเธอใส่ไว้นะจะได้ปลอดภัยและสมหวังห <G ül> วีหงนายดีจริงๆ ตอนที่ฉันอายุ18เดินสามก้าวคุกเขา่าเดินเก้าเก้าเหมอบกราบจนหัวเขาเลือดซึมฝ่ามือก็ทหลอกกว่าจะได้ลูกประคำเส้นนี้ที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้วอาวีบ้าไปแล้วเหรอใครใช้ให้เธอทรมานแบบนี้แานเจ้าอาวาสบอกลูกประคำเส้นนี้จะคุ้มครองให้ในายปลอดภยัยอายุยืนยาวอาวีฉันจะใส่มันไปทั้งชีวิตตลอดเจ็ดปีมานี้นาาไม่เคยถอดลูกประคำออกแต่ตอนนี้ นายกลับให้ผู้หญิงอื่นใส่แทนทั้งชีวิตที่นายว่าก็แค่เจ็ดปีเท่านั้นเองที่รักที่บริษัทมีงานด่วนฉันต้องไปต่างประเทศไม่กี่วันอยา่าโกรธนะเดี๋ยวกลับมาชดเชยให้ นายจะไปทำงานกี่วันหรือไปอยู่กับเมียไม่กี่วันกันแน่<ซ><บ>ช่างเถอะอีกไม่นานก็ลาขาดแล้วอดทนไว้ละกันที่รักผมกลับมาแล้วอวีดูนี่สิดอกไม้ที่เธอชอบที่สุดแถมยังมีเค้กของโปรดเธอด้วยงานที่บริษัทเยอะจนยุ่งสุดๆดแล้วต้องไปทำงานเมืองนอกไม่มีเวลาอยู่กับเธอ อย่ากโกรธเลยนะเปล่าไม่โกรธหรอกงานสำคัญกว่าตอนนี้ไม่ยุ่งแล้วอาวีงานต่อจากนี้คือปลอบใจเธอไะไปเปลี่ยนชุดนะฉันเตรียมสภัยไพไว้ให้คุณสนใจกว้างจริงๆเพื่อคุณหนานถึงเหมาถงดนตรีเลยได้ข่าวว่าจ้างวงดนตรีตัวท็อปจากต่างประเทศที่เธอชอบมาเล่นเพลงพิเศษเฉพาะเธอทั้งวันเลย วงดนตรีนั้นค่าตัวพุ่งสูงขึ้นมากอร,รอบนี้อย่างน้อยต้องใช้หมื่นล้านไม่แปลกใจหรอกคุณสันรักเมียใครๆก็รู้อยู่แล้วเสนอีเฮิงอยากสร้างภาพลักแบบนี้เองเหรอปล่อยให้ฉันมีชีวิตอยู่ท่ามกลางสายตาที่ใครๆก็อิจฉาให้เฉียวจิงอี้มีตัวตนอยู่บนทีเป็นสมรสกับเขาเป็นอะไรไม่สบายเลยงั้นเราไปกันเถอะได้ตามใจเธอเลย งั้นฉันให้ผู้ช่วยหลีส่งของมาใช่ตอนนี้เลยเร็วเข้าของจะถึงแล้วพิงฉันพักสักหน่อยนะแผลถ้าเพิ่งหายดีใครใช้มาฉันบอกให้ผู้ช่วยหลีมาส่งผู้ช่วยหลีเจรจา,าโปรเจกต์อยู่ ฉันกลัวคุณหนานจะเจ็บมากและทําให้คุณรอนานเลยมาส่งให้ค่ะเมื่อกี้ฝนตกหนักมากฉันลืมพกกล้อมมาด้วยแต่อย่าห่วงเลยค่ะฉันดูแลของที่คุณต้องการไว้อย่างดีไม่เปียกเลยค่ะขอบคุณของมาถึงแล้วผู้ช่วยคุณทําไมถึงเป็นเธอเธอกลับไปจิงเปยตั้งนานแล้วนี่คือพ่อแม่เธอสุขภาพไม่ดีแถมไม่ค่อยชินกับที่อื่นฉันคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดเธอเลยให้อยู่ต่อ ฉันไม่รู้เรื่องที่เธอมาเป็นผู้ช่วยฉันนะเชื่อฉันเถอะฉันเชื่อนายอยู่แล้วเดี๋ยวฉันไปด้วยนะ เธอฝนตกหนักยังมาที่นี่อยากให้ฉันเจ็บใจหรือไงฉันแค่กลัวถ้ารอนานไปคุณนานจะรู้สึกไม่ดีพอเห็นเธอไม่สบายนายก็ไม่สบายใจฉันแค่อยากให้นายมีความสุขเดวทำแบบนี้งั้นอยากให้ทำยังไงไปอยู่กับคุณนานเธอฉันอยู่คนเดียวได้จริงเหรอ คุณนันก็อยู่ข้างนอกถ้าเกิดถ้าเกิดอะไรเธอชอบแบบนี้อยู่แล้วนี่เอาวีตลอดชีวิตนี้ฉันจะดีกับเธอเธอคนเดียวเท่านั้นสดวีเฮงนายบอกดีกับฉันคนเดียวตลอดชีวิตนี้แล้วชีวิตของนายมันสั้นขนาดนั้นเชียวเหรอ ก็แนคนะ่แมวเองไปกันเถอะที่รักข้างนอกฝนตกหนักชิงอี้ก็ชอบดูการแสดงดนตรีให้เธอดูด้วยไหม,มที่รักน่ารักที่สุด ือฉันเย็นมากช่วยอุ่นหน่อยได้ไหมอาวีคอยจับมือฉันไว้ทั้งชีวิตนี้อย่าคิดปล่อยไปนะสุดท้ายนายก็เป็นฝ่ายปล่อยมือฉันไปก่อน ก่อนเธอชอบเครื่องดนตรีนี้ก็เลยทุ่มซื้อมาให้ชอบไหมคุณนานครับคุณัตร์อุษาตามหาเครื่องดนตรีชุดนี้มานะบางชิ้นประมูลมาด้วยราคาสูงจากนักสะสมส่วนตัวบางชิ้นก็ยืมมาจากพิพิธภัณฑ์เลยครับนี่นั่นอะไรกันอย่าดึงชิงยี่ย เจ็บให้ตายเลยบ้าไปแล้วเหรอใช้เดี่ยวสู้30ิคนรามแมนก็สู้ไม่ไหวหรอกใครให้นักเลงพ่นเงินระแกเธอปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาดอาวีตราบใดที่ฉันอยู่จะไม่ยอมให้เธอบาดเจ็บเลย ก็ต้องโทษฉันฉันไม่ควรไปดึงเชือกนั้นถ้าฉันไม่ไปดึงเชือกนั้นคุณหนานก็ไม่เกิดเรื่องลงโทษฉันเถอะจะให้ลงโทษจริงเหรออืมทำผิดก็ต้องรับโทษมีเงินฉันนอนไม่หลับแน่งั้นเรียกฉันที่รักสิอะไรนะเรียกสิที่รักเรียกที่รักแล้วก็ต้องเชื่อฟังฉันนะฉันมีวิธีจัดก,การเรื่องนี้เธอสบายใจได้กลับไปพักผ่อนเถอะ งั้นฉันกลัก่อนนะอาวีอาวีเอาวียังเจ็บตรงไหนไหมขอโทษนะตอนนั้นชุลมุนมากเลยฉันจำผิดคน เธวจิงอีละ่ะเธอไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เป็นความผิดเธอจริงๆฉันลงโทษเธอสถานหนักแล้วงั้นเรียกฉันที่รักสิเรียกว่าที่รักเธอการลงโทษเหรอก,ก็จริง嘛ลงโทษสถานหนักจริงๆฉันหิวแล้วเอาอีฉันฉันหิวแล้วได้เดี๋ยวฉันไปซื้อของกินมาให้รอแป๊บนะ มีแต่ความรักถึงทําให้คนเสียสติความเกลียดจะทําให้คนทะเลาะก,กันตอนนี้ฉันสําหรับนายไม่รักและไม่เกลียดแล้วยิยนดีต้อนรับคุณนายกลับบ,บ้านค่ะนายจัดการเหรออฉันจัดการเองถึงเธอพักฟื้นที่โรงพยาบาลมาหนึ่งสัปดาห์แต่หมอเตือนว่ากลับบ้านต้องพักผ่อนดีๆเลยมาดูแลเธอออวีอันนี้ฉันออกแบบให้เธอโดยเฉพาะ สันวี่เหงรักนานวีตลอดชีวิตคุณนายดูสิคะของขวัญที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดเป็นของลิมิเต็ดบางชิ้นคุณผู้ชายประมูลมาด้วยราคาสูงมากนะคะคุณนายโชคดีจริงๆค่ะยังโกรธอยู่เหรออวีขอสาบานตอนนั้นฉันจำผิดคนจริงๆเอางี้ที่รักบอกมาทำอะไรถึงให้อภยัยฉันยอมทำทุกอย่างได้เลยไล่เจชิงอี้ออกไปครอบครัวเธอยากจนพ่อแม่ก็ป่วยทำแบบนี้ใจร้เกินไปไหม แต่เมื่อกี้นาะยังบอกยอมทำทุกอย่างแต่ร่างกายเธอคุณสันคุณสันช่วยฉันด้วยมีคนเจ้างพวนนักเลงที่จะทำร้ายฉันว่าไงนะเธออยู่ไหนฮัลโหลขอโทษค่ะหมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้กรุณน่าติดต่อใหม่ค่ะเอาวิเฉียวชิงอี้อยู่ไหนฉันจะรู้เรื่องนั้นได้อย่างไงละ่ะ สุดอีเหงิงแค่โทรมาทีเดียวก็ร้อนรนขนาดนี้สรุปพวกนายเป็นอะไรกันนี่มันความเป็นความตายคนเลยนะแต่เธอยังหึงอีกเหรอหึงเหรอนายดังค่ะมาถามเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับฉันด้วยซ้ำฉัน,นวีฉันบอกว่าลงโทษไปแล้วยังต้องการอะไรจากฉันกันแน่ทำลายศักดิ์ศรีผู้หญิงแบบนี้มันเลวสุดๆฉันถามครั้งสุดท้ายเฉียวชิงอี่อยู่ไหนฉันก็จะตอบครั้งสุดท้ายฉันไม่รู้หรอก ือนฉันไม่รู้จักเธอเลยชิคภาพวงจรปิดหาโลเคชันสุดท้ายของชิง,งยีคย่คุณผู้ชายคนไหายลบไปแล้วคะ่ะไหวไหมคะไปโรงพยาบาลไหมไม่ต้องพันแผลลวกๆพอทำยังไงกับของพวกนี้คะนี่เป็นไร ของพวกนี้ทิ้งไปให้หมดเถอะพวกเธอเอาของของฉันในวิลล่าหลังนี้เก็บมาให้หมดแล้วทิ้งที่ถังขยะไปซะแล้วห้ามบอกอะไรกับเซินอุยเหงิงเด็ดขาดได้ค่ะคุณนายเซินอุยเหิรรักทั้งชีวิตของนายที่แท้มันสั้นขนาดนี้เองเหรอทิ้งให้หมด งานของพวกเธอเสร็จแล้วต่อไปไม่ต้องมาอีกกลับไปเถอะค่ะความทรงจำที่คิดว่าล้าค่าตอนนี้นายก็ไม่สนใจแล้วฉันจะเก็บไว้ทำไมล่อยให้เป็นขยะอยู่ในถังไปเถอะคุณเซิรินคนร้ายถูกจับมาแล้วนี่คือหัวหน้านักเลงที่คุณหนานส่งมารันแกคุณเฉียวครับวีหังช่างมันเถอนะ นายมาช่วยทันแล้วแถมฉันก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรไม่ได้ฉันไม่ลงโทษอวีแต่จัดการคนของเขาแทนเพื่อให้หลาบจำซะให้เธอไม่กล้าทำแบบนี้อีกทิดแท้ทั้งหมดก็เป็นฝีมือของเฉียวชิงอี้ที่จัดฉากตกตาขึ้นมาก็เพื่อให้สซนอวีหังลงโทษฉันแบบที่ไม่ทันรู้ตัวนั้นก็เบาๆหน่อยยังไงก็เป็นคนคุณหนานเบาเลยไม่มีทางมันจะแกเธอ ฉันจะทำให้มันรู้ซึกถึงการทรมานแบบตายทั้งเป็นเสร็จหรืังพอแล้ววีหังอย่าลองทอดอีกเลยยังไม่จบนะบังแกกุนทั้น แกก็ต้องชุดใช้อย่างสาสมหนึน่งสองสามเก้าสิทธิ์แล้ว ไปเธอสนิเตอร์อาวีดาวน์โหลดในช้อเพื่อดูตอนถัดไป